สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำพระเครื่องเนื้อดินเผา ซึ่งการทำพระเครื่องนั้นคนในสมัยโบราณ มีความเชื่อความศรัทธาว่าการทำพระเครื่องบรรจุในพระธาตุหรือเจดีย์ เพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศล และเพื่อเป็นการสืบทอดค้ำชูพระพุทธศาสนา โดยในการสร้างพระเครื่องนั้น ก็จะหาวัสดุอุปกรณ์จากธรรมชาติที่หาได้ โดยในที่นี้ผมจะใช้วัสดุการสร้างคือดิน แล้วทำการเผา หรือเพื่อให้พระมีอายุอยู่ได้นานนับร้อยปีครับ ดินจอมปลวกมีคุณสมบัติของเนื้อดินที่เหนียวและละเอียด น้ำพุทธมนต์ใช้ผสมกับดินเพื่อความศักดิ์สิทธิ์และความเป็นสิริมงคล น้ำมันจันทน์หอมใช้ทาแม่พิมพ์เพื่อไม่ให้ดินติดแม่พิมพ์พระ พู่กัน ใช้ชุบน้ำมันทาแม่พิมพ์พระ ชาม ใช้สำหรับนวดดิน แม่พิมพ์ใช้สำหรับกดองค์พระ ถาดรององค์พระเมื่อกดพิมพ์แล้ว ถ่าน เป็นเชื้อเพลิงสำหรับเผาองค์พระ เตาอั้งโล่ใช้ในการเผาพระ เราจะนำผงดินมานวดกับน้ำพุทธมนต์ให้ได้ประมาณเนื้อของดินน้ำมันครับ เมื่อเราได้เนื้อดินตามที่ต้องการแล้ว เราก็จะนำมากดลงในแม่พิมพ์ โดยเราจะทาน้ำมันจันหอมก่อนเพื่อป้องกันดินติดแม่พิมพ์ แล้วนำพระใส่ในถาดที่เตรียมไว้ นำพระไปตากในที่ร่ม อากาศถ่ายเทได้ดี ใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า วัน พระก็จะแห้ง เราจะไม่นำพระไปตากแดด เพราะจะทำให้องค์พระแตกหักได้เนื่องจากความร้อนของแสงแดดครับ เมื่อพระเครื่องของเราแห้งแล้ว เราก็จะนำไปเผาโดยใช้ถ่านในการเผาครับ การเผาพระนั้นก็จะใช้เวลาเผา จนกว่าไฟที่ไหม้ถ่านนั้นดับสนิท หลังจากไฟของถ่านได้ดับสนิทแล้ว เราก็จะได้องค์พระเนื้อดินเผาที่สมบูรณ์ครับ สำหรับวิดีโอนี้ผมหวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับความรู้และที่ไปที่มาของการทำพระเครื่องเนื้อดินเผา ซึ่งเป็นภูมิปัญญาอันทรงคุณค่ามาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ท้ายนี้ผมก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟัง และเป็นกำลังใจให้ผมเสมอมา สวัสดีครับ